อ่านะครับ พี่น้องก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นแกนอ่าเป็นการนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนแป๊บอ่าต่อมานะครับ ก็เป็นการเก็บรายละเอียดนะพี่น้อง ก็คือจะทำการตัด แบบนี้นะครับ ให้ปลายเชือกเหลือประมาณสองมิลนะอ่าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการจุดไฟเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม จุดแค่นี้ก็ทำแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนกันนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ให้ปลายเชือกเหลือประมาณสองมิลแล้วก็ทำการจุดไฟเลยนะครับ น้องสังเกตดูนะแทบไม่มีรอยจุดเลย เป็นการเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ อ่า ทุกจุดเลยนะ ทีนี้มาดูจุดนี้นะครับ จุดของกะลานะ ก็ทำการตัดเลย ตัดตรงมันสุดที่เราถักมานี่แหละนะครับ อ่า แล้วก็ทำการจุดเลยทีนี้ ไฟฟู่ดีที่สุดนะพี่น้องนะ ไฟฟู่แบบที่ผมใช้นะ เนี่ยเผาเลยนะครับ ให้มันไหม้ละลายไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แหละ บี้เข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่าไปใช้มือนะมันร้อน อ่า บี้บี้แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ใช้ไฟลนเก็บนะครับ เนี่ย นะ ไม่ต้องถามนะครับว่าร้อนไหมร้อนนะครับ แต่มันด้านแล้วนะครับ มันชินไปแล้วนะ อ่า แบบนี้นะครับ ก็ไล่ๆไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราไล่จุดเรียบร้อยเห็นไหม มันจะเนียนกริบเลยนะครับ อ่า เราก็เอามาใส่ดู เห็นไหม อ่า มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่เราใส่ทำไมผมบอกว่าไม่ต้องทำมันฟิตมาก เวลาที่เราใส่เราก็จะบีบแบบนี้ครับ มันก็จะไม่หลุดนะนะ ไม่หลุดนะครับ ผมรับประกันนะ ถ้าวัตถุมงคลไม่ไม่หนักถึงยี่สิบกิโลนะ ผมรับประกันให้เลยไม่ขาดนะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้เป็นการขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำห่วงนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำห่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำห่วงกันต่อเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะ คลิปอาจจะยาวหน่อย แต่รับรองว่าทุกขั้นตอนมันละเอียดกริบนะครับ ก็คือสามารถทำได้เลยนะครับ พี่น้องนะ ก็ทนทนดูทนทนฝึกเอานะครับ เพื่ออาชีพเพื่อรายได้ของเรานะครับ อ่านะครับ ในส่วนของการถักห่วงนะไอในส่วนของแกนเนี่ย เห็นไหมผมจะตึงแบบนี้นะ เป็นตะขอเกี่ยวสองฝั่งแบบนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปนะ แล้วก็ที่เอวก็เป็นแบบนี้นะครับ มัดใส่แบบนี้นะ ขอดไว้รัดไม่ให้เชือกมันรูดเข้ามาหากันนะครับ นะผมอธิบายไปแทบจะทุกคลิปนะแทบจะละเอียดเลยนะครับไม้หน้า งานหน้าหน้าโต๊ะเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไม้หน้าโต๊ะเป็นยังไงนะ หน้าโต๊ะทำงานลักษณะยังไงผมอธิบายไปแทบจะทุกคลิปเลยนะครับอ่าส่วนเส้นแกนที่เราตัดมาเนี่ยมาเกี่ยวกันเนี่ยอันนี้ผมไม่กำหนดความยาวนะพี่น้องผมจะบอกว่า เราตัดมาเท่าไหร่ก็ได้ ให้มันเหมาะกับการทำงานของเราก็คือไม่ต้องไปเสียดายเชือกตัดให้มัน มัดแล้วเรานั่งสบายเราถักสบายไม่ต้องเกร็งไม่ต้องอะไรทำให้มันสบายตัวพอนะครับนะ นี่นะครับผมก็จะตัดเส้นที่จะถักมาเนี่ยทั้งหมดสองเส้นนะ นะครับเส้นละประมาณสามสิบเซนนะไม้บรรทัดหนึ่งนะครับนะสองเส้นนะก็ทำการมัดแบบนี้นะครับจับปลายเชือกมาแบบนี้ เอาลงไป แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ก็ ดึงให้มันแน่นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พับปลายเชือก ก็อันนี้จะลอดใต้ โค้งขึ้นเมื่อกี้ โค้งลงอันนี้โค้งขึ้นก็ดึงแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อเรามัดเสร็จแล้วก็จับเชือกไขว้กันอย่างนี้เลยนะครับ จับเชือกไขว้กันนะ จับเชือกไขว้กันเลยฝั่งไหนไขว้ฝั่งไหนก็ได้ก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่กำหนดนะ ไขว้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เมื่อเราจับไขว้กันแล้วนะครับ จับเชือกแบบนี้นะจับเชือกแบบนี้หงายมือขึ้น นะครับหงายมือขึ้นแล้วก็ ลอดใต้แกนอย่างนี้โค้งออกแบบนี้นะครับอ่านะครับ ระยะห่าง ระยะ ระยะห่างนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะว่ามันเท่าไหร่นะจริงๆเราประมาณเอาก็ได้นะถ้าเราชำนาญนะเดี๋ยวผมจะวัดให้สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับระยะห่างนะประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะ หนึ่งเซนครึ่งนะครับประมาณนี้นะ อ่าหนึ่งเซนครึ่ง แล้วทีนี้เราก็จับเชือกคว่ำมืออย่างนี้นะครับคว่ำมืออย่างนี้แล้วก็ โค้งลงแบบนี้นะครับ โค้งลงแบบนี้นะครับ ก็เป็นการมัด มัดที่เราวัดไว้เซนครึ่งเมื่อกี้แหละนะครับอ่ามัดเวลาดึงเนี่ยดึงเชือกแบบนี้ปึ๊บปึ๊บจัดให้มัน ตรงกันนะครับอ่าแล้วก็ดึงมัดแล้วก็จับไขว้เลยแบบนี้นะครับจับไขว้เสร็จหงายมือปึ๊บ แบบนี้ช้าๆทีละฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงมา ดึงมาจัดให้มัน ขนานกันเท่ากันตลอดไปจนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็พอไขว้กันแล้วปึ๊บ คว่ำมือ แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะอ่า แล้วก็ดึงเข้ามา เวลาดึงดึงให้มันหุบเข้าอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็จับไขว้จับไขว้ปึ๊บจับเชือกขึ้นมาหงายมือ หงายมือเลยนะครับ หงายมือแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็คว่ำ อ่าแบบนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถักมาได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็มาวัดดูนะว่ามันล้อมตัวนี้ยังนะครับ ว่ามันล้อมหรือยังถ้ามันล้อมแล้วก็พอนะครับอ่ายังไม่ล้อมนะครับก็ถักเพิ่มอีกสักประมาณ สองเอ่อหนึ่งรอบนะครับก็ แบบนี้เลย นะครับ ปึ๊บอ่าคือล้อมแล้วทีเนี้ยนะครับล้อมแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดให้ปลายเชือกมันเหลือประมาณหนึ่งเซนนะฝั่งนี้ก็หนึ่งเซนเห็นไหม อันนี้ก็หนึ่งเซนนะครับ เมื่อมันเหลือหนึ่งเซนแล้วนะครับก็ตัดออกมาเลยฝั่งนี้ปึ๊บเห็นไหม ถอดออกมานะครับ เห็นไหมว่าเชือกที่เราถักเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นด้านบนที่เราถักอย่างนี้ พลิกขึ้นมามันจะเป็นด้านล่างนะครับ เราจะเก็บปลายเชือกเนี่ยไว้ที่ด้านล่างอย่างนี้นะครับเนี่ยบีบเข้าไปอย่างนี้นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่าบีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ มานะครับเราก็จะประกอบนะประกอบห่วงนะ ก็แบบนี้เลยนะครับ การประกอบห่วง อ่าแบบนี้นะครับเอาใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ มัดนะครับ ปึ๊บ ใช้มือประคองนะหนึ่ง มัดฝั่งละสองรอบนะพี่น้องนะมัดฝั่งละสองรอบอย่าเพิ่งไปดึงแน่นนะครับ สองรอบนะเป็นการมัดเชือกนะ มัดเชือกปกตินี่แหละ อ่ามัดสองรอบนะครับ แบบนี้นะ อ่ามัดสองรอบเสร็จนะครับเราก็มาวัดแล้วทีเนี้ยนะครับ เราก็มาวัดดู วัดยังไงนะครับ ที่วัด วัดเอาปลายเนี่ยให้มันชนชนกับขอบเนี่ยนะครับ ให้มันมาสุดนี่เลยสุดปลายนี่เลยนะครับ อันนี้มันสามนิ้ว สามจุดเก้า นิ้วนะแล้วก็มาวัดอีกฝั่งนี้ มันพอดีไหม ฝั่งนี้มัน สี่นิ้วกว่านะครับเราก็เลื่อนมาผมถึงบอกไงนะครับว่า อย่าอย่าเพิ่งมัดแน่นนะอ่า แล้วก็เลื่อนมาก็มาวัดดู ใจเย็นๆนะครับ วัดให้มันเท่าๆกัน สี่จุดหนึ่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ สี่จุดหนึ่ง เห็นไหมครับโอเคเมื่อมันโอเคแล้วเราก็ดึงให้มันแน่นเลยนะครับ ดึงให้มันแน่นปึ๊บค่อยๆดึงนะอย่าไปดึงแรงทีเดียวนะครับค่อยๆดึงอ่าเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เมื่อเราดึง นะครับ แล้วก็ดึงให้มันแน่นๆเลยทีนี้ตึกๆเลยนะครับมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด นะอ่าเนี่ยลักษณะมันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถัก ชั้นที่สองกันนะเมื่อเราดึงแน่นแล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้นะครับเห็นไหมพับเข้ามาปึ๊บ แล้วก็กรรไกรตัด นะครับตัดให้ปลายเชือกเนี่ยมันมาชนฝั่งนี้นะครับแล้วก็มือกดไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันพับเข้ามาข้างในอย่างนี้นะครับตัดให้ปลายเชือกเนี่ย มันมาชนฝั่งนี้นะครับ นะแล้วก็มือกดเข้าไป นะครับแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาถักชั้นที่สองกันต่อเลย ในส่วนของชั้นที่สองนะครับก็ทำเหมือนชั้นที่หนึ่งเลยนะแต่ว่าผมจะใช้เชือกสองสีนะครับนะก็เป็นสีดำกับสีครีมนะก็ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะแต่มันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอดูข้อแตกต่างนะ แต่ถามว่าทำยังไงทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับถักเหมือนชั้นที่หนึ่งเดะเลยนะครับ นะ ถักเหมือนชั้นที่หนึ่งทุกอย่างเลยอ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับมาวัดนะ อ่าช่องว่างเห็นไหมช่องว่างตัวนี้ วัดแบบนี้นะครับให้มันขนานแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ให้มันตกไปในร่องนี้นะครับเห็นไหมให้มันตกไปในร่องนี้นะ มันก็ ให้มันตกไปในร่องนี้นะครับมันจะได้แลดูสวยงามนะ วัดเสร็จแล้วนะครับมันอยู่ ขนาดนี้นะ แล้วก็มัดก็คือคว่ำมือ คว่ำมือแล้วก็มัดไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้จับไขว้หงายมือ นะ จับไขว้หงายมือแล้วก็ดึง แล้วก็คว่ำมือมัด ตึก คว่ำหงาย ไขว้แล้วก็หงายมือเลยนะครับมันจะได้ไม่ลืมนะ อ่าแล้วก็จับไขว้ปึ๊บ แล้วก็หงายมือทันทีนะครับจับแล้วก็หงายแล้วก็ดึงมาดึงมาเนี่ยเราจัดให้มันเป็นคู่ขนานไปเลยนะเชือกนะอย่าดึงแรงนะครับดึงให้มันเท่าๆกันนะกับพวกของมันนะ เมื่อเราจับเสร็จแล้วก็คว่ำมือแล้วก็แบบนี้นะครับ นะก็ถักไปจนกว่ามันจะล้อม ตัวนี้นะครับผมนะ เราถักมานะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันล้อมไม่ล้อมแล้วก็นี่เลยเอามาวัดเลยนะครับวัดให้ดูสดๆไปเลยนะครับแบบนี้นะก็คือยังไม่ล้อมเราก็ถักเพิ่มนะครับ นะถักเพิ่มไปอย่าไปซีเรียสมันนะครับ นะ ถ้ามันไม่ล้อมก็แค่ถักเพิ่มนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่าแล้วเราก็มาวัดดูอีกทีนึงนะครับ มาวัดดูอีกทีนึงว่ามันล้อมหรือยัง อ่ามันชนกันเป๊ะเลยเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเห็นไหมมันจะชนกันเลยนะครับเมื่อมันชนกันแล้วก็เช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ทำการตัดเลย นะครับให้ปลายเชือกเหลือประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะ นะครับ ตัดออกมาแบบนี้ เห็นไหมว่าลวดลายที่เราถักเนี่ยเวลาอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หงายขึ้นมา ก็เอามือหยิกเข้าไปเนี่ยปลายเชือกที่เราเหลือไว้ข้างละเซนเนี่ย หยิกเข้าไปอย่างนี้นะครับเก็บไว้นะ ต่อมานะครับ แล้วก็ประกอบนะประกอบยังไงนะ นี่เลยให้รอยมัดนะมันตรงกันกับชั้นชั้นแรกนะครับนะ ชั้นชั้นที่หนึ่งนะก็ให้มันตรงกันนะครับ รอยมัดให้มันตรงกันนะก็มัดปกติสองรอบทั่วไปนะครับเหมือนชั้นที่หนึ่งเลยนะ หนึ่ง สองนะครับมัดสองรอบนะ ตามที่บอกเลยครับเหมือนชั้นที่หนึ่งนะ อ่าหนึ่ง สองนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรามัด ยังไม่ได้ดึงแน่นนะเราก็มาจัดดูว่ามันลง ล็อกลงอะไรมันหรือยังถ้ามันโอเคนะครับเราก็ไล่ดึงเลยทีนี้ค่อยๆดึงเข้านะครับอย่าไปดึงแรง ทีเดียวนะ อ่าค่อยๆดึง ไล่เข้าให้สองฝั่งมันเข้าเท่าๆกันเนี่ยเห็นไหม นะครับ ค่อยๆไล่เข้านะพี่น้องนะ อ่า อ่าแบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพับเชือกเข้ามานะปลายเชือก ก็ตัดนะครับแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันพับเข้ามา แล้วก็ตัด นะครับ อ่า พอตัดเสร็จแล้วมือเนี่ยหยิกไว้อย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้งาน นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำชั้นที่สามก็คือทำห่วงพระนะครับ